สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลากีสองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผม ทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ ในวันที่สิบ วันที่เก้านะครับในวันที่เก้าวันที่เก้าเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับผม ตรงกับวันจันทร์นะครับ สำหรับเลขลาวก็ลงไปแล้วนะครับวันจันทร์มันนี้เป็นเลขลาวนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นของ ชุดเต็มรัฐบาลไทยนะครับชุดเต็มของรัฐบาลไทยแยกบนแยกล่างนะครับแยกบนแยกล่างนะครับผม ก็ คลิปหน้าก็จะเป็นชุดตัดนะครับเป็นชุดตัดนะครับผมคลิปหน้าเหลือแค่เมื่อกี้ตัวนะครับคลิปหน้า จากมือสองมือนะครับผมจะเป็นชุดตัดให้นะครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนทางตัวเลขนะครับผมก็ ขอฝากคำเตือนนะครับขอฝากคำเตือน ไว้พร้อมนะครับเนาะ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับก่อนจะเข้าไปบนกระทั่งตัวเลขของงวด ประจำวันที่สิบหกนี่นะครับผมก็มาเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมานะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก สามตัวบนนะครับหกศูนย์หก สองตัวล่างก็เก้าสี่นะครับผม เลข เจ๊ไถ่มาก็หลุดไปนะครับผมตัวเจาะหลุดนะครับตัวเจาะหลุด เข้าเฉพาะตัววิ่งนะครับเลขวิ่งนะครับผม วิ่งบนหลุดนะครับ ให้ห้าศูนย์ ออกศูนย์หกนะครับผม ก็หลุดไปแต้มเดียวนะครับส่วน ล่างนะครับเข้าที่เก้านะครับเข้าที่เก้าได้พี่น้องเข้าที่เก้าเต็มๆนะครับให้เก้าหนึ่งเก้าสองแต่ว่าเลขออกเก้าสี่นะครับเข้าเลขวิ่ง เข้าเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งเก้านะครับ ตรงนี้ เอฟ ซี บางท่านนะครับก็โชคดีครับตัววิ่งนะครับผม ส่วนเลขติดบนนะครับสามตัวนี้อย่า ทิ้งนะครับสามตัวนี้นะครับผมเนี่ย ชุดเนี่ยนะครับสูตรเนี่ยนะครับ ไม่ต้องทิ้งนะครับเดี๋ยว เข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกงวดซึ่งหลังจากผิดมาได้สองงวดนะครับผิดมา สองงวด สามงวดนะครับสามงวด อ่าเดิน เดินมาทั้งหมดสามสิบสามงวดนะครับเดินมาทั้งหมดสามสิบสามงวดนะครับ ก็ผิดงวดที่ยี่สิบสี่แล้วก็ผิดงวดที่สามสิบ เอ็ดกับสามสิบสองนะครับอืม แล้วก็งวดสามสิบ สามสิบสามนะครับงวดที่สามสิบสามเนี่ยเข่านะครับเข่าหกนะครับผม เข่าหกนะครับ งวดหน้าคิดว่าน่าจะเดินต่อนะครับเพราะว่าเดินต่อมันเดินเดินสูตรนี่ก็เดินยาวนะครับผมเดินยาวมากนะครับเพิ่งจะมาผิด สองงวดติดกันงวด อ่า งวดที่ หนึ่งสิงหากับสิบหกสิงหานะครับ หลุดนะครับผมงวดที่หนึ่งกันยานะครับเข่าหนึ่งเข่าหกนะครับผมนี่ครับ เอาละครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมอ่าไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็ มาเบิ่งงวดของงวดวันที่สิบหกต่อกันต่อไปเลยครับผม พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเปิดการมองเห็นนะครับให้กำลังใจ ทางช่องเลยนะครับเด้อจังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์แน่คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ จะได้มีกำลังแรงใจหา คลิปหาตัวเลขนะครับหาแนวทางนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามเรากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดชม คลิปใหม่ๆนะครับตัวเลขเด็ดๆดีๆแนวทางใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม กดติดตามไว้นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเก้าปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับ เด่นบนนะครับเด่นบน สามกับหนึ่งนะครับสามกับหนึ่งนะครับ เน้นที่สามนะครับ เน้นที่สามนะครับเน้นที่สามนะพี่น้อง จับคู่ จับคู่มีหกชุดนะครับหกชุดเต็มนะครับหกชุดเต็มก็คือ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม หกสาม เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับ เน้นที่เจ็ดสามนะครับเน้นที่เจ็ดสามนะครับผม เน้นที่เจ็ดสามนะครับ กับเก้าสามนะครับผม เน้นสองชุดนะครับเจ็ดสาม เก้าสาม ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ วันนี้หลักร้อยได้ห้า หกเก้านะครับห้าหกเก้านะครับ เน้นที่หก กับเก้านะครับผม เน้นที่หกกับเก้านะพี่น้อง ส่วน สามตัวนะครับสามตัว สามตัวบนก็มีมีแปดชุดนะครับชุดเต็มโอ้เจ็ดชุดนะครับชุดเต็มเจ็ดชุดนะครับหกเก้าสาม หกเจ็ดสาม เก้าเก้าสาม เก้าเจ็ดสาม ห้าเก้าสาม ห้าเจ็ดสามแล้วก็ห้าเจ็ดศูนย์นะครับ สำหรับ เลขสามตัวนะครับผมกับประมาณนี้นะครับส่วน เลขติดบนนะครับพี่น้องห้ามพลาดนะครับบ่มีสามตัวนี้บ่ถือหวยแน่นอนนะครับงวดนี้ สามตัวนี้ต้องติดมางวดนี้นะครับ สามตัวนี้ต้องติดบนมาแน่นอนนะครับผม แต่ว่าเลขแปดตัดออกไปเลยได้เลยครับเลขแปดนะครับเลขแปดตัดไปได้เลยครับ บอกมาแน่นอนนะครับเลขแปด ส่วนเหลือเก้ากับเจ็ดแค่นั้นนะครับเหลือเก้ากับเจ็ดนะครับ มาแน่นอนนะครับสองตัวนี้ การันตีได้นะครับ ส่วนล่างนะครับผมล่างงวดนี้นะครับ ห้ากับหกนะครับ แอดก็ว่ามันห้าสิบห้าสิบแล้วครับ ห้าสิบนะครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับห้าก็สวยนะครับผมงวดนี้หาทิ้งบ่ได้หกก็ทิ้งบ่ได้นะครับ แต่ว่าหาก็มีสิทธิ์มานะครับหา ห้าศูนย์อีกตัวนะครับเนี่ยครับ ห้าศูนย์ เอาสามชุดนะครับ นะครับสามชุดนี้มาแน่นอนนะครับเอาขออภัยครับผม พัดลม สามชุดนี้คิดว่าน่าจะเข้าแน่นอนนะครับนะครับห้าศูนย์ห้าหนึ่ง หกหนึ่งนะครับ สามชุดนี้นะครับผม ส่วนเลข ตัวเน้นก็ ตัดสินใจว่าใดนะครับก็เดี๋ยวรออีกหมด รออีกหมดตัดนะครับผมอีกอีกคลิปหน้านะครับน่าจะตัดสินใจได้นะครับจะเอาเอาตัวไหนนะครับผม ห้า กับหกนะครับ นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเลข ตัวเจาะนะครับตัวเจาะข้างล่างนะครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง ห้าสองแล้วก็ หกสองนะครับ ใครมักตัวใดก็นำไป หยิบจับลอตเตอรี่ได้นะครับผมก่อนจะอั้นนะครับห้าศูนย์กับห้าหนึ่งคิดว่า อาจจะอั้นนะครับ อั้นแน่นอนละครับงวดนี้ ประมาณนี้ครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องก็ ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับก่อนจะลงทุนนะครับผม อ่าครับ อ่าแคปหน้าจอไว้เลยครับผม ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ มักกะจัดขัดกับพานเด้อพี่น้องว่ามากกับเบิ้งเพื่อความบันเทิงให้กำลังใจทางช่องไปนะครับผมก็ แคปหน้าจอไว้เลยครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยน้ำกันนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับจนมีเงินมีทองใส่ตลอดปีและตลอดไปเงินไหลกองทองไหลเข่านะครับผม ก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคโชคหมานทุกๆท่านทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ